อ่าสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่กับช่อง Flaco ผม Flaco คนชอบในเกมแล้วก็กาชา มาอีกครั้งกับเกมสาวถือปืนอย่าง NIKKE The Goddess of Victory กันอีกแล้วนะครับฮ่าในที่สุดครับกิจกรรมครบรอบหนึ่งปีของเกมนิเกะก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับพร้อมกับกาชาตัวละครอย่างหมวกแดงนิเกะรุ่นแรกของเหล่าเทพธิดากัน แต่ถึงแม้ครับผมว่ากิจกรรมนี้จะหมดไปก็เกมนิเกะก็ได้มีการอัปเดตกาชาตัวใหม่มาแล้วครับกับกิจกรรมใหม่มาด้วย ซึ่งนิเกะที่มาใหม่ครั้งนี้ครับเป็นน้องโทฟนั่นเองนิเกะที่ชอบแบบแนวเอาชีวิตรอดเป็นแบบเหมือนชอบแนวประจนภัยการเอาชีวิตตัวรอดมากเลยครับผมนี่มาพร้อมรอยยิ้มกับฉากอลังการนี่ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาเปิดกาชาหาน้องคนนี้กันกับนิเกะคนใหม่กันเลยกับนี่เลยครับตัวที่ผมได้มาเพียบเลย <laughs> และแน่นอนครับก่อนจะไปเปิดกาชาหาน้องก็ต้องขอรีวิวความสามารถน้องก่อนนะครับนี่นิเกะทอนะครับผมเป็นนิเกะที่เป็นผู้มีทำหน้าที่เป็นช่างกลไกของ Unlimited ที่เป็นทีมของลูมิน่ากับอลิสนั่นเองที่เป็นนิเกะอยู่ในตรงทางภูเขาหิมะนั่นเองครับซึ่งโทครับก็ทำหน้าที่เป็นช่างกลไกนั่นเองครับผมและโทนะครับก็มีงานเด็กอีกอย่างหนึ่งครับนั่นคือเธอนั้นชอบดูรายการแนวเอาชีวิตตัวรอดหรือแนวแบบ Survivor นั่นเองเพราะเธอนั้นชื่นชอบกับการชีวิตเอาตัวรอดอย่างนั้นมากก็เลยว่า
こう見えていろんなサバイバルの知識を持ってるんです。
เรียนรู้ทุกอย่างวิธีเอาตัวรอดในเหตุการณ์ต่างๆเลยถึงแม้ครับว่าการเอาชีวิตตัวรอดของเธอนั้นจะมีแบบเป็นแบบซุ่มซ่ามมากอยู่ก็ตามนะครับ
危ないと思ったらおっしゃってください。私が解決します。
<laughs> อ่าและต่อไปครับเดี๋ยวมาดู status กับ skill ของน้องโทสกันนะครับว่า skill ของน้องเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนี่ตรงนี้ อ่าเนี่ยครับอย่างที่เห็นเลยคือน้องโทสครับเป็นธาตุน้ำอาวุธของเธอเป็น Assault Rifle แล้วก็เป็นสาย Supporter ครับสังกัดอยู่ใน Misery และท่าไม้ตายของเธอเป็นระดับขั้นที่หนึ่งนั่นเองอ่าในรูปร่างของน้องนี่ก็คล้ายๆเหมือนกับชุดของอลิสเลยนี่ อ่าต่อไปมาดู skill ของน้องกันนะครับว่าเป็นยังไงกัน อ่าแล้วจาก skill อันแรกครับนั่นก็คือกระสุนประดิษฐ์ฉุกเฉินซึ่งจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะส่งต่อตัวน้องโทสโดยการกระสุนประดิษฐ์นั้นจะสามารถ reload ห้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ magazine และก็จะมีการส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมดในการที่จะสามารถบรรจุกระสุนเพิ่มขึ้นสอง stack ได้สูงสุดถึงสามครั้งและคงอยู่เป็นเวลาห้าวินาทีและยังมี buff ของ damage critical เพิ่มขึ้น ห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาห้าวินาที ส่วน skill ที่สองครับคือดัดแปลงสำเร็จจะเปิดใช้งานเมื่อดัดแปลงชั่วคราวนะครับเต็มเท่านั้นจะส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมดทำให้อัตรา critical เพิ่มขึ้น สามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องและถ้ากรณีที่แบบพันธมิตรมีเป็นพวกใช้ลูกซองหรือ shotgun นะครับความเร็วการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยนั่นเอง อ่าเห็นได้ชัดเลยครับว่า skill ของน้องนี่คือประเภทพวกแบบจะสามารถ supporter กับพวกยิ่งเป็นพวกใช้ลูกซองหรือ shotgun นี้ได้ดีขึ้นนั่นเองครับผม ต่อไปครับมาดูท่าไม้ตายของน้องครับผม ซึ่งท่าไม้ตายของน้องคือการพลิกแพลงอันน่าทึ่ง จะเป็นการส่งผลต่อพันธมิตรทั้งหมดโดยการเพิ่มค่า Attack สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของผู้ร่าย ทวีคูณกับจำนวน stack ของดับแปลงชั่วคราวเป็นเวลา สิบ วินาทีนั่นเอง อ่า เป็น skill ที่แบบว่าเล่นประสานกับ skill อันที่สองของน้องนั่นเองครับผม อ่า แล้วก็จะมีส่งผลอีกอย่างหนึ่งครับกับพันธมิตรที่เป็นสายลูกซองด้วยนะครับผม เนี่ยครับจะอยู่อันล่างนิดนึงนั่นคือจะเพิ่มค่า Attack ครับเพิ่มขึ้นเลยครับผม ยี่สิบสี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ผู้ร่าย ซึ่งเหมือนกับอันบนเลยคือทวีคูณกับจำนวน stack ดับแปลงชั่วคราวเป็นเวลา สิบ วินาทีนั่นเอง อ่า เห็นได้ชัดเลยครับว่า skill ของน้องตัวละครน้องโทฟเนี่ยเป็นแบบสาย supporter ได้แบบพวกค่า attack ได้ดีก็จริง แต่ว่า
どれだけ過酷な場所でも
ถ้าจะเป็นแบบพวกนิเกะพวกสายถือลูกซองนี่จะเรียกว่าเพิ่ม
生き残る方法はあります。
buff attack ได้อย่างมากเลย ก็เรียกว่าถ้าเกิดเจอพวก Rapture ระยะใกล้นี่แล้วต้องใช้ลูกซองอ่ะ ตัวน้องอ่ะต้องมีอยู่ในทีมดีที่สุดเลยครับผม ต่อไปครับเดี๋ยวมาดูการต่อสู้ของน้องกันนะครับ ว่าเวลาต่อสู้เนี่ยจะเป็นยังไงกันนะครับผม
こう見えていろんなサバイバルの知識を持ってるんです。
อ่าขอเลื่อนเมาส์ไปตรงนี้ก่อน
私を信じてください。
ปั๊บอ่า แล้วก็มาดูการต่อสู้ของน้องครับ อ่า นี่คือการต่อสู้รูปแบบของน้องครับ ก็ด้ามจับจะอยู่ตรงกลาง magazine เป็นโค้ง แล้วก็กระสุนยิงตรงนี้ แต่มีไอ้ที่แท่งรองนี่ใหญ่มากเลยครับเนี่ย อ่า แล้วฉากยิงนี่ แล้ว reload กระสุนอ๋อเป็นการ reload แบบว่าใส่ตรงด้ามตรงนั้นแบบเข้าไปได้ง่าย ๆ อย่างนี้นั่นเอง แล้วเวลาน้องยิงนี่เรียกว่าข้างหลังนี่เด้งได้ใช้ได้เลยนะเนี่ย ต่อไปมาดูรูปแบบ เอส ดี แล้วกันครับ แบบตัวละครตัวเล็กจะเป็นยังไงครับ อ่าเฮ้ยกดไม่โดน อ่า นี่รูปแบบ เอส ดี ของน้องครับ โอ้โห ยืนแบบหันหลังแบบอย่างนี้ด้วย ตามรูปภาพโปะเป๊ะ อ่าแบบเดินก็ประมาณนี้
得意でブティックにはあらゆる状況。
อืม ใช้ได้ครับ อ่า โอเคครับ งั้นผมขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ก่อนครับ ถึงเวลาช่วงสำคัญในการเข้าสู่ช่วง Gacha Mode นั่นเองครับ <laughs> ซึ่งในการเปิดกาชานี่ผมมีตั๋วครบรอบหนึ่งปีนี่เพียบเลย <laughs> มาเพื่อไม่เสียเวลางั้นขอเริ่มเลยแล้วกัน ไปกันเลย รอบที่หนึ่ง อ่า มาดูกันครับว่าจะได้ไหม ฟึบ ฮัดไป เอ้า เฮ้ย มีประตูทองมาเลย ฟ้า เฮ้ย สองทอง สองทอง เฮ้ย งานนี้สนุกละงานนี้สนุกแล้ว
ソルジャーイーグル参戦します。
สองทองครั้งแรกด้วย โอ้ย มา มาดูกัน ทองอันแรก มิสซี่ครับ เฮ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ยโอ้โหน้องทอด
アンリミテッドの新人、東部です。
โอ้โหไม่อยากเชื่อครับ
サバイバルについての知識ならお任せください。
โอ้ยเปิดรอบเดียวติดเลยครับอือหือในที่สุดก็ได้น้องโทสมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวก่อนสิยังมีทองอีกอันนึงด้วยโอ้โหแม่จะเป็นใครก็ได้นี่เรียกว่ากำไรแล้วครับผม
よろしくお願い。
เอาละเดี๋ยวมาดูกันอีกคนนึง
命令してください。
อืดมาทองอันที่สองมาดูกัน
おじさん。
มิสซี่ เฮ้ยอย่าบอกนะ อ้าว
アンリミテッドの新人トーブです。
สองโทสครับโอ
サバイバルについての知識ならお任せください。
้ โอ้โห ขนลุกครั้งแรกสองทองไม่พอสองโทสด้วยอืม
よろしく頼む。それじゃあよろしく頼む。
โอ้ยมาถึง ได้มาแล้วครับผมเนาะตัวละครน้องโทสนิเกะสายสาวผจญภัยเอาชีวิตรอด โอ้โหและได้อัพดาวด้วยมาหนึ่งดาวครับ โอ้ย โอ้โหและที่สำคัญดูสิครับ ตั๋วที่ผมเก็บไว้นี่เหลือเพียบเลยแบบว่าเอาไว้เปิดครั้งต่อไปก็ยังได้เลยครับเนี่ย โอ้โห ก็หมายว่าภารกิจผมก็สำเร็จแล้วครับ mission complete โอ้โหไม่อยากเชื่อขนลุกจริง อ่าแล้วเพื่อนๆทุกคนนะครับเป็นไงบ้างได้เปิดกาชาหาตัวคอนน้องพบกันหรือเปล่าถ้าเปิดได้ยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้นะครับมาอวดกาชากันเลย และก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่รับชมคลิปจนจบก่อนจากไปอย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ผมต้องรีบไปเล่นกิจกรรมตัวละครน้องโทสต่อและไปละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย